ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ที่เอสพนาดมาหาพี่แพร พี่แพรมาขายของอยู่ที่เอสพนาดนี่ ขายของมีปกติขายไอติมไหมคะพี่กวาง
ปกติที่ร้านมีไอติม
แต่ตอนนี้ล่ะ พี่แพรนี่ แล้วไอติมเริ่มขายยัง
วันแรก
ไอติมจะเริ่มขายพรุ่งนี้วันแรกวันนี้โซดามาคือเป็นวันพฤหัสแต่ไม่รู้ว่าคลิปจะโหลดได้เมื่อไหร่ ตอนนี้ครัวซองไทยากิมาขายอยู่ที่นี่ พอดีโซดาก็มาหาพี่แพรแล้วก็ซื้อครัวซองมาแล้วได้มาสองกล่อง ให้น้องไปต่อให้ มีน้องไปต่อให้ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวโซดาก็จะว่างก็เลย มากินให้ดูตามตาม step คือวันนี้ก็ซื้อมาได้สองกล่องจะกลับบ้าน แล้วเดี๋ยวจะมาชิมให้ดู ตอนนี้ได้มา เดี๋ยวจะชิมทุกรสเลย สีส้มนี้รสอะไรนะ เดี๋ยวลองชิมดูจำไม่ได้ ชิมไปเลยละกันเงี้ยว สีส้มเป็นรส ชาเขียว แต่เนี่ย ตอนเนี้ยครัวซองต่อคนอืมคนต่อน้อยมากเลยนะ ไม่เยอะเลย ตัวเองครัวซองคนน้อยทุกวันไหมหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่ช่วงค่ะถ้าช่วงเช้าเนี่ยคนน้อย
แล้วแต่ถ้าช่วงเช้าคนน้อยเนี่ย อันนี้โซดาไม่ได้มาต่อเองน้องมาต่อให้ ก็เดี๋ยว ชิมแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวชิมรสอื่น มารสอื่น ได้เหมือนเดิมคนละกล่อง แต่ว่าอันนี้นะคะสาดแน่นอน บอกจะไม่รีวิว ครัวซองไทยกิจแล้วเพราะหลายรอบแล้ว แต่ก็ เอายะจัดให้ คัสตาร์ดกับชาเขียวอ่ะ อร่อยค่ะ แต่ข้อเสียคือจะเสียเร็ว แต่ แต่ ถั่วแดงจะไม่ คือจะอยู่ได้นานโซดา ยังส่งไปให้กวางที่ภูเก็ต ก็ไม่เสียนะ ลองเสี่ยงดู ส่ง ถั่วแดงไปไม่เสีย คัสตาร์ด คัสตาร์ด เป็นเนี้ยเดียว เดี๋ยวจะไปเดินตลาด แล้วก็จะกินข้าว รอแนนซี่อยู่ แนนซี่กำลังมาหาสุดา เดี๋ยวพี่แพรจะขายไอติมคาราเมล พี่แพรคะ ไอติมขายเป็นยังไงเหรอคะ ขายเป็นถ้วยหรือขายเป็นอะไรคะ เป็นโคน
มีแค่นี้ค่ะ
คือขายไอติมเป็นแบบว่าตกแต่งน่ารักน่ารักเลย คือพี่แพรบอกมาเนี่ยโซดาชิมไปแล้วสองรสเดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมฟินาเล่ ถั่วแดง ถั่วแดงไหนพี่แพรรูปมาให้ก็ดีนะ เดี๋ยวโซดาจะบอกให้ เอาไว้เดี๋ยวพี่แพรขายแล้วแล้วโซดาได้มาเดี๋ยวจะรีวิวให้ ถั่วแดง นี่อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ นี่เป็นไอติมนะคะ แล้วก็เลือดอีกเหรอพี่แพร
ใช่
นี่ เป็นไอติม ขายที่ไหนอะพี่แพร
เทคโน ขายที่นี่
อ๋อ ลงที่นี่เหรอคะ
ลงไปแบบก็ไปบูธก็ไป
อ๋อ จะไปตามบูธอะไรเงี้ยเนี่ยประมาณนี้นะคะ
ข้างล่างเป็นโดนัท
ข้างล่างเป็นโดนัทแล้วก็มีไอติมเป็นวานิลา เอ้ยไอติมเป็นคาราเมล
คาราเมลแล้วก็ล้อมรอบด้วยมังกรลอง
ล้อมรอบด้วยมากะลอง
แล้วก็มี ช็อกโกแลตปัก
ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดโซดามาถ่ายให้ดูชัดๆ รีวิวกันเห็นๆไปเลย มามาชิมต่อด้วย อ่า ถั่วแดง ผู้หญิงกินน้อย กินสามชิ้น อร่อยจุงเบย ถ้าเกิดว่า มันแล้วแต่บางทีอะสำหรับกินมาหลายครั้งมากๆ บางครั้งอะ ถ้าแป้งมันกรอบๆอะจะอร่อยมากๆ แต่ว่า โดยรวมแล้วถ้าถามว่าอะไรอันไหนอร่อยสุด โซดาว่าถั่วแดงอร่อยสุด เพราะว่าคงสภาพได้ดีที่สุด ตอนเนี้ยถั่วแดงไม่กรอบนะ แต่ตะกี้อะ ชาเขียวกรอบ แต่เดี๋ยวพอนานๆไปกว่านี้ อาชาเขียวกับ คัสตาร์ดอะจะนิ่มไปเลย แต่ถั่วแดงก็ยังเซ็ตตัวได้ประมาณนี้ ของขายเต็มเลย ข้างหลัง งานมีถึงวันอาทิตย์ แต่โซดาไม่รู้ว่าคลิปโซดาจะโหลดได้หรือเปล่านะ ถ้าโหลดได้ก็คือ มาได้ถึงวันอาทิตย์ โอเค เกลืออาหารที่ดูประมาณนี้ อย่างละนิดอย่างละหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันปาเข้าไปห้านาทีกว่าแล้ว กิน กินชาเขียวอีกนิดนึงดีกว่า อร่อย ชาเขียวกรอบ แต่ชาเขียวกับคัสตาร์ดอะ ถ้าดึกๆมากอะไม่แช่ตู้เย็นอะเสีย อร่อยจุงเบยมันกรอบอะ โซดาจะกัดไอ้ตรงมันกรอบๆนะ กรอบ อืมจะหมดอันแล้ว โอเค จัดให้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวท้องจะแตกพอเพราะว่าเดี๋ยวแต่ว่าโซดาก็จะกินแค่สามชิ้นนั่นแหละเพราะว่า กำลังดีแล้วที่เหลือเก็บไว้ไปให้คนอื่นฝากไง ชิ้นหนึ่งอย่าถามโซดาเลยว่าเท่าไหร่จะไม่รู้จริงๆประมาณห้าห้าสิบบาทถึงหกสิบแต่ละราคาไม่เหมือนกันชาเขียวเหมือนจะแพงสุด โซดาไม่รู้นะว่าตอนนี้มันมีรสอะไรบ้างแต่ว่า ยังไงก็ไปดูไอจีเขา search คำว่าครัวซองเนี่ยครัวซองไทยากิเลยเนี่ย เพราะว่าอย่างว่าโซดาไม่ใช่คนขายโซดาแค่มาแนะนำอะเนาะ อาจจะไม่รู้ดีเนี่ยอ่ะให้ดู โอเคเดี๋ยววันนี้โซดาจะไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเดินตลาดแล้วก็จะมีหาอะไรกินอร่อยๆตอนนี้ให้ดูร้านพี่แพ้คร่าวๆก่อนคนเยอะมากๆเพราะของ
ไม่อยากไม่อยากทำอะไร
ขายดีมากใครอยากมาซื้อก็มาได้นะจ๊ะคอยติดตามไอจีพี่แพรว่าเขาไปไปไหนวันนี้โซดาไปก่อนละบ๊ายบาย